กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะครับก็กลับมาพบกับผมอีกครั้งในเรื่องค้อนยักษ์ไว้ฟาดหน้าเมีย ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับแล้วก็สามารถติดตามอ่านเองแบบแปลไทยได้ที่เพจแปลหาพ่อง ก็ไปรับชมกันเลย
มันฉีกเสื้อหนู
อันที่สองเรียบร้อยแล้วพร้อมของแถมอีกนิดหน่อย สำลักความเงียน เวนเอ้ยไอ้คัมภีร์เก้าอัสดงทำข้าเกือบปางตายซะได้
ปางตายแล้วก็ตายไปซะเถอะอย่า
ตายยังไงฮะ
ว้าย
มันนี่เลยแม่สาว
เว้ยทำอะไรอะตัว อุ้ย มันฉีกเสื้อกูเหมือนกัน
เจอแล้ว
เธอก็โดนมาเหมือนกันเหรอ
ให้ตายสินี่ข้าจะต้องไอเป็นเลือดจนตายเลยใช่ไหมเนี่ยจะเอาทีต้องฉีกเสื้อที
อีโรคจิตเจอลูกตุ้มของข้าหน่อยเป็นยังไง
เฮ้ย
ทุบไปไข่แบะไปเลย เจ้าน่ะหนีไปไหนไม่พ้นหรอกนะยอมไม่แค่ทุบซะดีๆคุณยา
ใครบอกว่าข้าจะหนีกันเล่า มันนี่
อะ ไอ ปล่อยนะ ปล่อยเขา ปล่อยเขานะ
โทษทีนะ
รีบยิงมันสิมันใกล้จะตายแล้วเร็ว เอ๊ะแต่เจ้าบังอยู่นะจะให้ข้ายิงเขายังไงล่ะทำไม่ลงหรอกนะ
เดี๋ยวแม่จัดให้อย่ามัวแต่ไอสิจ้าพ่อหนุ่มน้อย ชิบหายแล้ว
ฟาดเข้าไป
อ้า
ขอบคุณนะคะพี่จือเสียคราวนี้ล่ะเจ้าได้ตายจริงๆแน่เจ้าไม่มีทางหนีแล้วล่ะ ซ้ำด้วยธนูเลยค่ะ
ใครบอกไม่มีทางหนีเอาไป
วาย
ในที่สุดก็ได้อันที่5สักที ข้าเริ่มจะทนไม่ไหวแล้ว หนุ่มน้อยเจ้ายังเล่นกับพี่สาวไม่จบเลยนะจ๊ะมาต่อกันก่อนสิไหนอีกวะโอ้โหยังไม่หมดอีกเหรอ
ท่านอาจารย์หลบไปค่ะเดี๋ยวข้าจัดการเอง
ยูวี่ฉิง
คิดจะมารบกวนการทดสอบอย่างนั้นเหรอหลีกไปนะยะหรือเจ้าอยากจะโดนทุบไปด้วยกันไหมล่ะจ๊ะ
ยายผู้หญิงสารเลวใช้การทดสอบเป็นข้ออ้างในการทำร้ายอาจารย์ของข้าสินะ จงเยือกเย็น หยุดนะ
0 องศาเหนือฟ้าเหมัน อุ้ยชื่อท่าคุ้นๆมาจากเรื่องเลยวะ เฮ้ยแต่กูหลบได้
ก็โดนแช่แข็งกันหมดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เฮ้ยนี่มันเกิดอะไรขึ้นกันเนี่ย
ทำยังไงดียังมีวิญญาณอื่นๆที่สถิตอยู่ในเขากระบี่วิญญาณนี้นะนี่น้องชายสั่งให้เธอหยุดเดี๋ยวนี้เลยไม่งั้นเพื่อนๆของข้าต้องตายหมดแน่น้องชาย
หยุดไม่ได้แล้วล่ะนางผู้หญิงคนนี้ฝืนใช้พลังของตัวเองมากเกินไปจนควบคุมพลังของตัวเองไม่ได้แล้วไอ้หนุ่มเครื่องหมายผู้นำอยู่ไหน อยู่นี่ ถือเครื่องหมายประจำกลุ่มเอาไว้กลางฝ่ามือหลับตาลงรวบรวมสมาธิและเปิดใจออกมาให้กว้างซะ ทำการใช้ตราเครื่องรางประจำตระกูล ทำการเปิดประตูออกมา เยี่ยมเลยเจ้าทำได้แล้วต้องขอบคุณท้องนภาและพื้นพระสุธาที่ยังทิ้งหัวหน้ากลุ่มท่านนี้เอาไว้เฮ้ย ก็ทำการอัดฉีดพลังปราณจากด่านประตูทั้งหมดเข้าไปที่น้ำแข็ง เฮ้อได้หรือยังได้แล้วดีมากเจ้าไม่เคยทำให้ข้าผิดหวังจริงๆเลยนะ ประตูก็สลายหายไป ป้ายกลุ่มวิญญาณ พลังจิตวิญญาณก้าวตะวันในร่างแปรปรวนงั้นเหรอเหมือนว่าเขาเองก็ฝืนใช้พลังหยางมากเกินไปสินะ
ผู้หญิงคนนี้ตัวเย็นมากเลยค่ะ
ข้าเคยได้ยินมาว่าร่างกายของเยวี่ฉิงมีโรคน้ำแข็งพิษเย็นยะเยือกติดตัวอยู่ข้าคิดว่าอาการน่าจะกำเริบเนื่องจากฝืนใช้พลังงานมากเกินไป พลังหยางพิษเย็น
ข้ารู้แล้ว
อึก เอ๊ะ เสื้อผ้าของข้าล่ะ เอ๊ะ
อาจารย์
เฮ้ย ยูวี่ฉิง
อาจารย์อีบ้าเอาผ้าห่มมา คืนมานะ
อ้าวตื่นกันแล้วเหรอเย้ยใครอีกวะ ไอ้แกหื่นกามโรคจิตเอ้ยโอ้ยกูเกี่ยวอะไรวะเนี่ย เอาเป็นว่าพลังวิญญาณในร่างกายของพวกเจ้าถูกสะกดเอาไว้แล้วแต่ถ้าอยากแก้ปัญหาพลังไม่สมดุลอย่างจริงจังพวกเจ้าต้องไปฝ่าด่านสุสานดาบแล้วล่ะ ฝ่าด่านการทดสอบแปลกๆอีกแล้วเหรอไม่หรอก <laughs> ข้าน่ะนะไม่ได้เป็นคนแบบนั้นสักหน่อย
ก็ขอทำการตัดจบไปแต่เพียงเท่านี้ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับแล้วก็สามารถติดตามอ่านเองแบบแปลไทยได้ที่เพจแปลหาพ่อง
Summer in the hills, those hazy days I do remember. We were running still, had the whole world at our feet, watching seasons change. Our roads were lined with adventure, mountains in the way couldn't keep us from the sea. Here we stand, open arms. This is home where we are, ever strong in the world that we made. I still hear you in the breeze, see your shadows in the trees.